วัชรปรัชญาปารมิตาหฤทัยสูตร Heart Sutra สันสกฤต ภควตีปรัชญาปารมิตาหฤทัยสูตร พระสูตรว่าด้วยปัญญาอันเป็นหัวใจ ขอนอบน้อมแด่พระศรีสรรเพชญเจ้า ข้าพเจ้าได้สดับมาดังนี้ พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรได้บำเพ็ญปรัชญาปารมิตา และได้เห็นแจ้งแทงตลอดในขันธ์ห้าตามความเป็นจริงว่าเป็นสุญญตา ลำดับนั้น พระสารีบุตรได้ทูลกล่าวกับพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรว่า หากผู้ใดต้องการจะบำเพ็ญปรัชญาปารมิตาอันลึกซึ้งนี้ เขาผู้นั้นจะพึงศึกษาอย่างไร พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรได้กล่าวตอบพระสารีบุตรว่า หากผู้ใดใคร่จะบำเพ็ญปรัชญาปารมิตาแล้ว เขาจะต้องเห็นขันธ์ห้าเป็นสุญญตาด้วยปัญญาแห่งจิต เห็นแจ้งตามความเป็นจริงดังนี้ รูปคือสุญญตา สุญญตาคือรูป สุญญตาไม่ต่างไปจากรูป รูปเป็นเช่นใด สุญญตาก็เป็นเช่นนั้น ดังนั้น เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ก็เป็นสุญญตาเช่นกัน ดูก่อนท่านสารีบุตร ธรรมทั้งปวงล้วนเป็นสุญญตาทั้งสิ้น ไม่มีการเกิด ไม่มีการดับ ไม่มีความเศร้าหมอง ไม่มีความไม่เศร้าหมอง ไม่มีความบกพร่อง ไม่มีความเต็มบริบูรณ์ เพราะฉะนั้นแล ท่านสารีบุตร สุญญตานั้นจึงไม่มีรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ไม่มีตา ไม่มีหู ไม่มีจมูก ไม่มีลิ้น ไม่มีกาย ไม่มีใจ ไม่มีรูป ไม่มีเสียง ไม่มีกลิ่น ไม่มีรส ไม่มีสิ่งสัมผัสกาย ไม่มีสิ่งกระทบใจ ไม่มีจักษุธาตุ จนถึงไม่มีมโนธาตุ ไม่มีธรรมธาตุ ไม่มีมโนวิญญาณธาตุ ไม่มีวิชชา ไม่มีอวิชชา รวมทั้งไม่มีความแก่ และไม่มีความตาย ไม่มีทุกข์ ไม่มีสมุทัย ไม่มีนิโรธ ไม่มีมรรค ไม่มีญาณ ไม่มีการบรรลุ และไม่มีการไม่บรรลุ ดังนั้น โพธิสัตว์ผู้บำเพ็ญปรัชญาปารมิตาสมบูรณ์แล้ว จิตย่อมไม่หวั่นไหว เมื่อจิตไม่หวั่นไหว จึงไม่มีความสะดุ้งกลัว ก้าวข้ามพ้นความวิปลาส และความเพ้อฝัน จึงนิพพานโดยสมบูรณ์ ดังนั้น พุทธะทั้งหลาย ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต เมื่อได้บำเพ็ญปรัชญาปารมิตาสมบูรณ์แล้ว จึงบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ฉะนั้นจึงทราบไว้เถิดว่า ปรัชญาปารมิตานี้เป็นมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ เป็นมนต์วิเศษ เป็นมนต์ที่ไม่มีมนต์บทอื่นเทียบได้ เป็นมนต์ที่เมื่อน้อมสู่ใจแล้ว ทำให้อิสระ พ้นจากกองทุกข์ทั้งปวงได้ เป็นความจริงที่ไม่ผิดพลาด ดังนั้นจงตระหนักถึงสารัตถะแห่งมนต์บทนี้ว่า คะเต คะเต ปารคะเต ปารสังคะเต โพธิสวาหา ไป ไป ไปยังฟากฝั่งโน้น ไปให้พ้นอย่างสิ้นเชิง